แล้วก็เป็นที่มาของสิ่งที่เราซื้อมานี่แหละเราก็งงเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นบางปู
2480
2480จากข้อมูลของ ที่เราไปสอบถามมาแล้วก็ข้อมูลโดยทั่วไปถ้าพี่น้องบางปูยั่งยืนที่รู้จักพวกเรากันมา เป็นระยะเวลา 20 กว่าเทปเนี่ยจะรู้ว่าพวกเราเนี่ยได้เคยนำเอาเรื่องราวของประวัติของบางปู
ใช่
ในสมัยก่อนในมุมของพี่น้องนักปราชญ์บางปูเนี่ยมาเล่าให้ฟัง
ต้องบอกณตอนนั้นยังเป็น EP พิเศษขึ้นมายังไม่เป็นรายการตาปูทอล์กอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เรื่องเล่าของบางปูของเนี่ยสถานตากอากาศเนี่ยโดยที่จะมีผู้ทรงคุณวุฒิผู้มีความรู้ด้านนี้
ใช่ อืม อืม
เป็นผู้เล่า
ผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง
ใช่
เช่นพี่มโนก อะไรนะโรงเรียนนอกกะลา
พี่มโนกโรงเรียนนอกกะลาแล้วก็
แล้วก็มีท่านผู้อำนวยการของอดีตผู้อำนวยการของ
สถานตากอากาศแห่งนี้
สถานใช่ก็ได้มาเล่าให้ฟังแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งใครนะผมจำ
ผู้พัน
ผู้พันพอเพียง
พอเพียง
ก็จะเป็น
อยู่เพชรบุรีท่านนี้อยู่เพชรบุรีท่านก็
อีกหนึ่งท่านที่มีข้อมูล
เป็นผู้มีความรู้
detail ของความเรื่องเก่าของจังหวัดสมุทรปราการนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วในมุมหนึ่งของเขาที่รู้ก็คือต้องรู้เกี่ยวกับบางปูแน่นอนเพราะว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย ก็จะมีการยกพลขึ้นบกของญี่ปุ่น
ใช่ทหารญี่ปุ่นมายกพลขึ้นบกที่นี่นะครับที่เรานั่งกันอยู่เนี่ย
ซึ่งมีการ ใช่ เป็นทอล์กที่แบบสนุกสนานแล้วก็เป็นอะไรที่คนบางปูก็รู้สึกว้าวที่จะแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องนี้จริงๆเหรอหรือว่าเรื่องราวที่เราเอามาเล่าขานกันเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่
มันมีที่ไปที่มาว่าทำไมถึงเป็นชื่อสถานตากอากาศบางปู
ใช่ใช่
และสมัยครั้งนั้นย้อนกลับไปครั้งนั้นเนี่ยคือเป็นสถานที่ยกพลขึ้นบกอย่างที่โยบอกของสถานญี่ปุ่น
ใช่ ใช่ครับ
และก็เป็นสถานพักฟื้นทำไมถึงต้องมี
อืม
สว่างกาชาสปะอะไรนะ
สว่างคณิวาส
สว่างคานิวาสเป็นศูนย์พักฟื้นซึ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงและเกี่ยวโยงกันหมดสอดคล้องกันหมด
อืม อืม สอดคล้องกัน แล้วก็ถ้าใครที่จำวลีเด็ดของป๋ามโนกได้ก็จะพูดว่าสถานตากอากาศบางปูเนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะจอมพลปแกปวดขี้ แต่ถ้าฟังคำผมแล้วมันรู้สึกไม่สะใจนะลองย้อนไปดูเทปเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้วยว่าวันนั้นน่ะเรื่องราวของความสนุกสนานของการ
ใช่
แชร์กันในวันนั้นมันสุดยอดมากแค่ไหน
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยสะพานสถานตากอากาศแห่งเนี้ยมีอยู่2ตัวนะ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่สะพานแรกหรืออันนี้เป็นสะพานแรกแล้วมีสะพานที่2
อืม
หรือจะมีสะพานที่2แล้วมีสะพานแรกอยู่เนี่ยอยู่ในบริเวณเนี่ย
อันนี้ล้ำลึกแล้วผมไม่ทราบแล้วแต่ผมรู้แค่ว่า
อันนี้ต้องย้อนดูเพราะพี่มโนเคยพูดไว้
มีการบูรณะ
มาเรื่อยๆตอนแรกครั้งแรกครั้งเดิมครั้งสร้างเนี่ยน่าจะเป็นสะพานไม้ยื่นยาวลงไป
อืม เดี๋ยวขออนุญาตนะได้เล่าย้อนประวัติให้ฟังก็คือว่าตากาบางปูเนี่ยนี่คือเหตุผลของบางปู
480
2480 นะครับก็คือสถานตากอากาศบางปูเนี่ยจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2480 นะครับ
อืม
2480 นะโดยจอมพลป.พิบูลสงครามครับนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นก็ได้ขับผ่านแล้วก็อย่างน่าจะอ้างอิงจากพี่มโนฮะโอ๊ยปวดขี้นะปวดอึนะครับก็มาขอเข้าห้องน้ำย่านนี้แล้วรู้เห็นว่าบรรยากาศตรงนี้วิวที่เนี่ยมันสวยงามแล้วก็ น่าที่จะทำเป็นสถานที่พักผ่อนนะแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับเลยคิดว่าอยากจะสร้างสะพานยื่นลงไป ในทะเลก็คือว่าสะพานนี้เรียกว่าสะพานสุขตา
ต้องบอกว่า สะพานสุขตาที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยครับคือสะพานสุขตา
ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ในอดีตเนี่ยจึงจัดเป็นสถานพักฟื้นพักผ่อน
ใช่ใช่ใช่
ของทหารบกที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบ และยังคงเป็นสถานตากอากาศด้วยนะครับแล้วก็
ทำภัยสงคราม
ในตอนดักนั้นก็จะมีการผลัดเปลี่ยนดูแลมีผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ในการเป็นรองประธานในการใช้เงินทรัพย์สินในการดูแลสถานที่แห่งนี้และผ่านไปเรื่อยๆจนมาถึงวันที่8ธันวาคม2484ผ่านมาได้2ปี ก็เกิด สงครามโลกครั้งที่2ที่ญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกนะแล้วก็หลังจากนั้นสงครามยุติลงญี่ปุ่นถอนตัวนะครับแล้วก็ เลยในปี 2491 เนี่ยได้โอนมอบให้กับกรมพลาธิการทหารบก
ใช้วิธีพื้น
และต่อมาก็เป็นการดูแลของกรมสวัสดิการทหารบกพลาธิการทหารบกองค์กรสงเคราะห์ต่างๆก็
ก็อยู่ในของทหารบกแหละ
อยู่ ใช่ดูกันในการดูแลของพี่น้องทหารบก
แต่ไปอยู่ในหน่วยย่อยตรงไหนเราไม่ต้องไปขนาดนั้นเราจะว่าอันนี้คือที่สถานที่ของทหารบก
ของ
ในการดูแล
ราชการเป็นสถานที่ราชการเพราะฉะนั้นแล้ว
ของราชการ ที่ราชการอย่างที่ผมบอกข้างต้นว่า อยู่ในพื้นที่ตำบลบางปูแต่ไม่ใช่การดูแลของเทศบาลตำบลบางปู
ไม่ได้ และนี่คือเนื้อหาสาระที่ ในช่วงแรกที่เป็นสถานที่ก่อนเพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่มันเป็น signature มากๆสำหรับ
ใช่
คนพื้นที่บางปูนะใครที่เดินทางมาเนี่ยแวะมาที่นี่ได้ง่ายเพราะมันไม่ได้เสียค่าเข้าแล้วมันก็มีบรรยากาศดีๆแบบนี้เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนเหมือนเดิมครับจริงๆเราไม่ต้องเชิญชวนเลยแต่ที่ต้องเชิญชวนเพราะว่าในช่วงนี้
ไม่เสีย หน้าหนาวแล้ว
ใช่
signature ของบางปูคือนกนางนวล
ใช่
กำลังจะผนึกเป็น เหตุการณ์แบบนั้นกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งแล้วอันนี้เราอยู่ต้นเดือนธันวาแล้วแล้วนกจะมาเริ่มมาแล้วนะครับแล้วนกจะหนาแน่นเลยแบบเยอะๆเนี่ย
มาแล้ว มาแล้ว อืม อืม
ปลายธันวากุมภา
ใช่
แล้วก็จะเป็น บางแล้วช่วงมีนาเมษาเนี่ยนกจะเริ่มย้ายถิ่นฐานแล้ว
อืม อืม กลับไปหนาวต่อ
ใช่
คือเขาอยากหนาวแต่ว่าเขายังไม่อยากหนาวจัด
ใช่
เป็นนกที่บินมาจากไซบีเรียเขาว่ากันแบบนี้นะผมไม่รู้ว่าแอบอยู่ตาม
ใช่
อีเหนาตรงไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่คือเขาบินมาจากที่หนาวเพื่อมาหาที่หนาวน้อยกว่าแล้วก็ทำการ
ให้อุ่นให้อุ่นให้อุ่น
ผสมพันธุ์นะแล้วหลังจากนั้นพอเมื่อเขาเสพสมอารมณ์หมายเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะทำการ บินกลับไปนะแล้วก็ขนกันมากลับมาอีกครั้งในปีต่อไปนี่คือ
จากไป
signature ที่หลายๆคนเดินทางมาตากอากาศบางปูแล้วเพื่อจะมาดูนกนางนวลครับ